ระเบิดหรือแบบอะไรพวกเนี้ยตัว G อ่ะมันจะมันจะปา มันจะต้องใช้สองมือหยิบขึ้นมาไง
ใช่
ไอ้นี่แม่งมือซ้ายได้มือเดียวดีไปทุกอย่างอ่ะ
เหี้ยทับเบิก ทะเลหมอก
เล่นนานแหละไอ้โบสอ่ะ
เอาเมน
ฮิปแมนไงล่ะ
นี่ก็บ่นอันนี้ก็บ่นไม่ได้นะด่านมันแคบเองอะ
ไม่ มันเอฟเฟกต์มันมันตะการตามากๆเลยไง
อากาศเกิดไปเนี่ย เอ้ยเฮียเกิดโอ้โหเกิดใกล้
โอ้ย
โอ้ยมาหลังกูอีก โอ้ยชั้นสาม
โอ้
ไอ้เฮียมาไงวะ อ๋อ โอ้ยแหลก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 
แม่งเหมือนบั๊กอะ ที่ต้องถูกแม่งแบบเหี้ยมาก
อืม
เหี้ยกว่าตั้งแต่เล่นมาแมตช์ไหนๆเลยจริงพูดจริงๆเลย ไม่ได้เวอร์
ไฟพี่ว่าไฟมันสูงแบบว่าแรงสูงเกินไปว่ะรอบนี้
ใช่มัน
เฮียเอาไม่หมดไฟมันแรงเกินไปสำหรับรอบนี้
มันแรงกว่าปกติ แรงเกินไป
แรงเกินไปแรงเกินไปแต่รอบนี้ถือว่ามันมันแรงกว่าเดิมแสงแสบตากว่าเดิมแบบขึ้นทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดเหี้ยเนี่ย
พี่ผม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 เริ่มปวดหัว
เพิ่มขึ้นทุกอย่างเอฟฟงเอฟเฟกต์ไม่ต้องห่วงมีให้คุณอย่างแน่นอนจากการตา ชนะได้ไงวะ
ไม่เห็นหาเลยเลย เห็นตัวแดงปุ๊บถึงจะยิง คือต้องหยิบลูกซองมาใช้จริงๆไม่เห็นอะไรเลย
ระเบิดดิ ที่ไม่ควรมองข้าม
ไม่ควรหยิบมาเล่น ว่ะ